ขยับไปที่เรื่องราวน่าภูมิใจของพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์นะคะ ที่ได้ทุ่มเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ ถอยรถหรูป้ายแดงนะคะ เพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิตค่ะ ตั้งใจทำงานทำงานเก็บหอมรอมริบนะคะ จนในที่สุดพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์ก็ได้ให้รางวัลกับตัวเอง ด้วยการนำเงินเก็บจากน้ำพักน้ำแรง มาซื้อรถยนต์คันหรูป้ายแดงค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเจ้าตัวก็เผยว่าตอนแรกเนี่ยมองไว้หลายยี่ห้อ แล้วก็ได้ปรึกษากับจินจรินสามีของพี่หนิงปณิตานะคะ ในการซื้อรถยี่ห้อนี้ โดยกว่าจะได้เนี่ยก็เก็บเงินมาเรื่อยๆตั้งแต่เข้าวงการแล้วล่ะค่ะ ไปฟังเสียงเข้มกันเลยค่ะ
ของขวัญชิ้นแรกครับให้กับตัวเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะให้ครอบครัวค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับตัวเองนะครับก็ในเรื่องของบ้านรถซื้อให้ครอบครัวเรียบร้อยแล้วจริงๆอ่ะเราก็มองไว้มองไว้หลายๆยี่ห้อแต่ว่ายี่ห้อนี้ก็ปรึกษากับแฟนพี่หนิงปรึกษาพี่จินว่าถ้าเกิดว่าเราสไตล์เราอ่ะมันเหมาะกับรูปแบบไหนพี่จินก็แนะนำให้เก็บมาค่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่เข้าวงการ